เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมพี่เกมกากานะครับวันนี้มีเกม พี บี นะครับผมซึ่งดีนี้เป็นของน้องพี่เฟรมไงนะฮะก็มาเล่นปืน Blue อาร์ เอ สาม Blue Diamond นะ Touch นั่นเอง เอ่อหาด่านอะไรดีวะ หมดเดธแมทธรรมดานะฮะผมโอเค โชว์ไก่ มา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะกด control ไม่นั่งอ๋อกด shift ถึงจะนั่ง วันนี้จะยิงกระโดนไหมนี่ อ้าวไม่มี reload ไวเหรอ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ขอดูอีกสักหน่อยนะฮะ ยังฮะตอนนี้ยังอุ๊ย มันมันใช่เหรอวะ ยังไม่แน่ใจนะ นั่น โอ้โหโชว์โหดไหมล่ะ นั่น โป เชยแม่งโป กูว่าแล้วทำไมแม่ง ที่บอกว่านั่นนะจำได้ไหมฮะนั่นแหละฮะ กำลังสงสัยอยู่เลย กูวิ่งหนี เออพูดไม่ออก สามตายสามนะครับผม เป็นสกอร์ที่ ค่อนข้างที่จะยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ต้องรู้ตัดก็ที่จะเยอะ โอ้ย ไม่ ฟ้าสางพักกลางดง ทำไมนั่นไม่ยิงอ่ะปาระเบิดทำไมอ่ะ อืมสามต่อห้าครับสกอร์เริ่มน่าเกลียดนี่ไง นี่ไงโปร ออกไปไหมไม่เอาเล่นกันละ เออ ซ้ายเข้า โอ้โหเฮีย เอา โอ้ สามบอกเฮ้ยออกแล้วโอ้โหออกไปเยอะ ถ้าเราเหมือนเราจะโดนบุก สวย โอ้โอ ปั๊มแก๊ส ปั๊มแก๊สฆ่าผมทำไมปั๊มแก๊ส เออทำไมดีก็เริ่มหิวขึ้นมาทันที มาแล้ว เฮ้ยมึงรู้ไหมว่าตอนนั้นกูยิงตั้งนาน เขาอาจจะไม่โปรนะฮะ หรือเปล่า โอ้ โอเคโปรก็ได้วะเชี่ยโปรเออ ไก่ แม่งเอ้ยโปรถ้าไม่เจอโปรนี่ คงพอสู้ได้บ้างนะฮะ ไม่ก็พอๆก็ก็เล่นได้ โอ้โห What สิงหราช เออ ออกไป มันอาจจะดูน่าเบื่อนะน้องเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูก <laughs> อ่า วาย อ้าวโดนช็อตปุ๊บนี่ถึงก็มาเกมกันเลยทีเดียว ใช่เหรอวะ ไม่ใช่นะพูดเล่นๆไอ้ซัดไอ้ซัด เออ นี่นะครับเกม พี บี ถึงมันสนุกตรงนี้นะฮะ โอ้สองดาว Boxers มามึงสไนเหรอไอ้สัตว์หยุดแค่ มาวัดกูมา อุ้ยเหี้ยโปพระโปไอ้สัตว์ โปพระโปเหี้ย ไอ้สัตว์โปกูโหดกว่าด้วยนะ วะ
Red team win.
หัวกะโหลกแม่งเก่งกว่ายศดาวเป็นไงล่ะมึง ไอ้สัตว์แม่งโปรชิบหาย กากกว่าก็แปลกแล้ว เออเอาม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 าด่านเลดล็อก มีไหมวะ เมื่อกี้เนี่ยเอาอะไรวะลืมดู บอดี้ฮอลล์เหรอ เฮ้ย อ๋ออะไรดี Dutch map Red Lock ไม่เอา อุชอ โอเค เร็วๆเถอะ Two towers โอ้ยหาด่านเร็วๆสิแป๊บนึง อ่ะ headshot ก็ head hunter วะ head hunter ก็ head hunter เจอโปรซะ โอ้โห สัตว์ไม่ให้กูเดินเลยเหรอ โอ้ด่านนี้น่าจะไก่พอสมควรนะฮะ เป็นคนที่ยิงหัวได้ไก่มาก มาแล้ว What What is this What the โอ้น่าจะเป็นที่เน็ตนะฮะ อ๋อ โอ้โห หัวหน้าห้องต้องออกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้ อ๋อ โอ้โหเชี่ยกูเหลือขีดเดียวชิบหายแล้ว อ่า ถ้าไก่ก็ขออภัยนะครับผมน้องถ้าพี่ไก่ คือด่านนี้มันไม่ใช่นะแต่เราก็ยังจะเล่น โอ้ยมันยิงกันได้ไงวะ ผมมันก็เล็กนิดเดียว ยิงกันง่ายจังเลย โอ้ บอกเลยว่าไก่
Headshot. Chain headshot.
โอเค
Chain headshot.
สัสดีค่ะแม่งโหดจังวะ
Chain headshot. Chain headshot.
หัวดิเฮียมึงยิงกูกี่ตัวนะ โอ้ยสัตว์เดินจะเป็นเพื่อนกันเลยนะ โอเค เฮ้ยยิงแล้ววะ หมัดยิงไม้ครบร้อยร้อยกว่านัด โอ้
Helmet protection.
หมวกหลุด กูโอ้ยเฮีย มึงจะเอามีดมาฟันหัวกูอีกเหรอ ไม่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 กูต้องเป็นตัวสุดท้าย ใครแม่งบุกนู่น วะ
Red team win.
ไม่ ออกเลย โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเคไปแล้วครับ